ปลาใส่ใบบักยอของเฮานี่ หัวปลา
มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเก็บบักพริกค่ะ บักพริกอยู่สวนนี่ล่ะค่ะนี่ พริกที่สวนของเราเอามาใส่เป็นลูกโดดค่ะ ว่าสิเฮ็ดหมกหม้อปลาว่าซั่นอันนี้จะเป็นใบบักกูด ใบบักกูดก็ปลูกเองเด้ค่ะ พี่น้องค่ะมีหลายต้นอยู่ มันได้ฝนก็กำลังงาม นี่กำลังแตกขึ้นมา แตกบ่ทันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวกระเด็ด เดี๋ยวกระเด็ดค่ะบ่ใหญ่เป็นจักเทื่อนี่ใบบักกูดค่ะ ได้ใบบักกูดแล้วก็สิไปเก็บผักอีตูได้บัดนี้ ใบแมงลักว่าซั่นว่าผักอีตูค่ะนี่ ผักอีตูก็บ่ค่อยงาม มีแต่มดแดง อันนี้จะเป็นใบยอนี่ เฮาปลูกไว้ต้นหนึ่งค่ะ นี่กำลังเป็นหน่วยเป็นดอกเดี๋ยวสิได้กิน ตำบักยอเด้ค่ะบัดนี้พี่น้องค่ะอู้ยกำลังงามๆเลยใส่ใบยอพร้อมคือสิ หอมแซ่บคักเดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดอ่า หมก หมกหม้อปลาอันนี้จะเป็นปลาสวายแล้วก็ปลาปลาขาวปลาขาว ปลาขาวน้อยบ้านเฮาเนี่ยแหละค่ะ ผสมกันนี่วัตถุดิบของเราค่ะ ก็จะมีใบยอ ใส่ใบบักยอพร้อมค่ะ อันนี้ใส่ใบอ่าผักชีลาว แล้วก็ผักอีตูต้นหอมอยู่ในนี่ค่ะ อันนี้พริกแกงของเฮาตำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นลูกโดดค่ะ ข้าวเบื่อของเฮานี่ ไปเฮ็ดกันเลยจ้า เฮ็ดแบบบ้านๆเลยค่ะต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เฮาตำไว้ค่ะ
ลงไปเลย
แล้วก็คนๆๆรอให้น้ำมันเดือด แล้วก็ใส่ปลาที่เฮาเตรียมไว้ค่ะ นี่เป็นปลาสวายก็สิเป็นปลาน้อยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ บ่ต้องคนเด้อ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดก่อนค่ะ แล้วก็ปรุงรสเลยก็ได้ ใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปในเดือดแล้ว
เบือลงไป
ใส่ข้าวเบื่อลงไปค่ะ แล้วก็อู้ยกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ หอมค่ะ หอมมากๆเลยค่ะพี่น้องคะ ใส่ใบยอลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้นะคะ ผักชีลาว ผักอีตู ใบบักกูด ใส่ไปก่อนแล้วก็มีค่ะ นี่ แล้วก็คน คนจักหน่อยค่ะ ให้ผักเขาอันนั้นจักหน่อย โอ้ย หอมเป็นตาแซ่บให้ค่ะ
เสร็จแล้วจ้า หมกหม้อปลาใส่ใบบักยอของเฮานี่ หัวปลา เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานจ้า
โอ้ เป็นตากินค่ะ แซ่บมากเลยนี่หมกหม้อปลาของเฮา ข้าวเหนียวอัญชัน ข้าวเหนียวสีขาวค่ะ ไปไปชิมกันเลยจ้า นี่ค่ะ ซุปหัวปี บัก บักเพกาลิ้นฟ้า แล้วก็หมกหม้อปลา ข้าวเหนียวสองสีค่ะ อันนี้อาหารว่างมั้งเนี่ย <laughs> เป็นบักเชอรี่ค่ะ มากินนำกันเลยค่ะ วันนี้น่ากินมากเลยคุณนะ
มีหยังแหน่กับข้าวมื้อนี้
หมกหม้อไอ้อย่างก็ปลาสวาย
หมกหม้อปลาสวาย
ใช่ใส่ใบบักยอ
หมกปลาสวายใส่หม้อ
เออใส่ใบบัก <laughs> ใส่ใบบักยอ
บ่แม่นหมกหม้อแต่หมกปลาสวายใส่หม้อ
แล้วก็อันนี้ซุปหัวปีนี่ซุปหัวปี
อ๋อซุปหัวปีติ
อันนี้มักลิ้นฟ้าเพกาหรือว่าลิ้นฟ้านี่เผาแล้วค่ะแซ่บๆค่ะสดๆจากสวนเลยนี่ค่ะ
อืม ผักเขาขึ้นหน่อยแท้
ผักหน่อยมื้อนี้เจ้าบ่ไปเก็บเนาะ
<laughs>
มีแต่ก้มเบิ่งแต่โทรศัพท์อยู่นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะเบิ่ง
โอ้ มึงจะ โทรศัพท์นี่แหละ
อันนี้ข้าวเหนียวสองสีข้าวเหนียวอัญชันแล้วก็ข้าวเหนียวสีขาวเด้อมาเด้อมากินนำกันอันนี้อีหยังค่ะ
หมากเชอรี่
หมักเชอรี่เอาไว้กิน <laughs> ว่างๆยามว่าง
เชอรี่
มาเอาไปกินเด้อ
ผลหมากรากไม้นะ
เอามันมีซ้อนกลางอยู่เด้ค่ะ
เนาะอันนี้ก็เป็นซ่อนหยังเนี่ย
อันนี้ซ้อนเจ้าของมันมีซ้อนกลางอยู่
อืม <laughs> อ๋อซ่อนกลางก็ถึงจะตักมาคือเก่านะ
โอ้ยซ้อนคู่ โอ้ยปลาอหยังคือมีแต่เอาตัวน้อยๆนี่มักกินปลาตัวน้อยๆค่ะ
อืม อืม
อืมแซ่บบ่
หลายปลาตัวเนี่ยแซ่บแซ่บ
ใช่มันมีปลาน้อยเด้ ปลาน้อยๆ
อืมอืม
กินกับข้าวเหนียวเนาะแซ่บ
อืมอืม
รุ่นเขาหมดติบอีกแล้ว
อืม มันไหนก็อ้วน
อืม รุ่นเขาหมดติบ อย่ากินหลายเด้อ
อืม
มีหยังก็ได้ยินเจ้าว่าเจ้าสิมายึดช่องหนูว่าติ
แม่น
อ้า
ช่องของเจ้าของมีคนติดตามหน่อยเนาะ อืม
<laughs> พี่น้องขาเราสิมายึดช่องเลยเด้อนักวิชาเกิน
อืม
สิมายึดช่องคุณนายบ้านนาแล้วแต่กับเมียผอคนที่สี่แล้ว อืม คนที่หนึ่งที่สองที่สามของเจ้าไปใส่
นอนถ่า คนที่สี่ก่อน อืม
เอาคนที่สี่ก่อน บักลิ้นฟ้านี่แซ่บๆบักลิ้นฟ้านี่สิเผาแล้วสิเอามาซุปก็ได้สิเอามาลาบก็ได้ค่ะ
อืม
เนาะกินก็ได้ครับอืม กิน
อืม ลูกโดดเก็บมากอืม
มีลูกโดดนำเด้ระวังกินบักพริกเด้
อืม
อืม อืม
บ่กินแบบที่หรอกจะกินลูกโดด
อืม
ลูกโดดมันดิโอเคอยู่
อืม อันอันนี้มันน่ะแซ่บเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ข้าวเบื่อ
มัน เบื่อ เอาเบื่อ อืม
แซ่บหลาย อย่ามาหายึดช่องกันเด้อ
อืมอืม บ่หยุดหรอกเฮ็ดเองก็ได้ช่องนี้เถอะ <laughs> ว่าแต่พี่น้องติดตามมันก็มีคนเบิ่งเท่านั้นล่ะ
ฝากกดให้เราเด้อค่ะ นักวิชาเกินของเฮา
นักวิชาเกิน
อืม
อืม
เป็นหยังค่อยว่านักวิชาเกิน
รู้หลาย
เราเออเกินคักโพดเกินโอเวอร์ เกินคักเกินอุ๊ยข้าวเหนียวแซ่บมื้อนี้
โอเวอร์เขาเอิ้นว่าขันปากบาน
กินหลายบ่ได้เด้นี่
กินหลายก็สิอิ่ม
กินหลายมันอืมก็อ้วนขึ้นแล้ว
อืมมันอ้วนแม่
อืม อ้วนก็บ่ดีล่ะค่ะ
อืม
มีแต่อันอิหยังก็เมนูสุขภาพแต่ว่าหักอ้วนแม่นบ่
อืม อืม
เมนูสุขภาพ
ซุปหยังก่อนเนี่ย
ซุปหัวปี
ซุปหัวปีอืม
แซ่บบ่
อืม
อืมกิน
ครับผักริมผักริมฟ้า
อืมซุปหัวปลีก็แซ่บคือเก่า
อืม
เมนูสุขภาพข้าวหมดติ๊บอีกแล
อื้ม
ว
อืม
มีคนเท่าใดแล้วอยู่ในช่องนักวิชาเกินนะยี่สิบแล้วโอ้ยพี่น้องคะช่องนักวิชาเกินค่ะยี่สิบคนฝากกดติดตามเพิ่นเด้อคันบ่มีคนหลายเพิ่นสิมายึดช่องเด้มายึดช่องคุณนายบ้านนาเด้อจังซี่ล่ะค่ะเวลาอันบ่ได้กินข้าวก็บ่ค่อยได้เว้ากันแม่นบ่
ยี่สิบคน ยี่สิบ อืม
นั่งอยู่คนละมุมค่ะ
มุมไปมุมมันเนาะ
เราอยู่ห้องนั่นหนูอยู่ห้องนี้จังซี่นะบ่ได้เว้ากันมีเวลาเว้ากันก็คือตอนกินข้าวก็เลยกินไปพร้อมเว้าไปพร้อมแต่ว่าระวังข้าวติดคอเด้อ
อืมกินข้าวถ้าบ่เว้ากันมันคือคนปากจืดตัว
สัวสิอิ่มเนาะ
อืมคือคนปากจืด
นั่งคุยกันอยู่หั่นแหละกินข้าว
แล้วเป้เฮ็ดล่ะ
นั่งเว้ากันบ่แม่นเฮาเฒ่าแล้วบ่
อืม อืมอืม
แซ่บหลายแซ่บแท้ๆว่ะ
เนาะ เดี๋ยวมื้อหน้านั่งกินอยู่หน้าบ้านพุ่น
อ๋อไปกินในวิวแม่นบ่
อืมอากาศ อืม
คันมื้อใดฝนบ่ตกไปกินอยู่เทิงเนาะ
มันมันสูงโพด
อ๋อ
เอาแค่หน้าบ้านก็พอ
วิวดีเด้หนูบ้านหน้าบ้านมันก็เอาวิวข้างเทิง
อืมแต่มีลาบก้อยซอยห่างมีคนมากินนำหั่นมันก็คือไป
อืม อืม
กินแต่เจ้าของผู้เดียวก็โอ้ยมันก็สิบ่แซ่บแล้วมันบ่มีคนมานำ
กินผู้เดียวล่ะเนาะลาบก้อยซอยห่างเนาะ
ว่ามีกับข้าวแซ่บๆก็มันเอิ้นหมู่มากินนำ
อืมบ่คันตอนนี้ก็กินผู้เดียวแล้วบ่มีผู้ใดกินน้ำซอยจุจั่งซี้
อืม อืม
อืมซอยจุก็ต้องสุกเดี๋ยวมื้อหน้าเรามาเฮ็ดปิ้งย่างกินอยู่เทิงหลังคาบ้าน
อืม ปิ้งย่างคืออยู่
<laughs> ปิ้งย่างอยู่เทิงหลังคาดาดฟ้าพุ่นกินเอาวิวแม่นบ่ค่ะกินเอาบรรยากาศโอ้ยแซ่บคักค่ะ
อื ม
อ๋อ
ข้างข้าง
ระวังก้างเด้อผู้เฒ่า
อืมข้าง
อ๋อแค่นี้เด้อค่ะคลิปนี้ค่ะขอบคุณหลายๆที่เขามารับชมพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่น้อง
ขอบคุณนะคะนักวิชาเกิดค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่น้องทุกคน